ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่อ คุณทำอะไรอยู่ครับ
เพิ่งทำงานเสร็จนะคะกำลังจะเข้านอนละ
ผมขอโทษนะครับที่โทรมาหาสดึกเลยอ่ะ ผมแค่อยากจะบอกคุณว่า ผมคิดถึงคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ เมื่อตอนเย็นนะคุณย่าทำไข่หวานด้วยยังบ่นคิดถึงคุณอยู่เลย
มีแค่คุณย่าคนเดียวเหรอครับที่คิดถึงผม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นผมจะไปหาคุณนะครับ
งานคุณเสร็จแล้วเหรอคะ
ก็ บางส่วนนะครับ ตอนผมไม่อยู่เนี่ย คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ แล้วก็อย่ากลับบ้านค่ำผมเป็นห่วงนะครับ
ทราบค่ะ
คุณนายนะครับ นอนหลับฝันดีแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องนอนคิดถึงผมด้วยนะครับ
ค่ะ
อะไร
ประวัติไอ้ตัวแสบสองคนนั่นไง พวกคุณสืบประวัติไอ้สองคนนี้มานานขนาดไหนแล้ว ยังไม่ได้เรื่อง
คุณไปเอามาจากไหน
ผมก็มีสายของผมสิ สายพวกคุณไม่ได้เรื่อง
ไอ้นาวินเป็นลูกเศรษฐีนี่
อะไรเศรษฐี อย่างเงี้ยระดับมหาเศรษฐีแล้ว เลิกคิดไปได้เลยนะที่จะติดสินบนมันเนี่ย <laughs> แม้แต่จะเล่นงานบ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ขอบใจนะเสี่ย เสี่ยทำให้ผมไม่ลืมคำว่า เราต้องช่วยกันทำงาน
หรือเมื่อคุณใจนักเลงพอที่ยอมรับผม ผมก็นักเลงพอที่จะไม่ถือสา เราต้องช่วยกัน
ข้อมูลที่เสียได้มา จะทำให้เราเหนือกว่าพวกมันแน่นอน พวกมันจะต้องเสียใจ
กฤษเป็นยังไงบ้าง แล้วญาติเขารู้หรือยัง
รู้แล้วครับ ญาติเขามาถึงก่อนหน้าเราแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้องครับ
สวัสดีครับ ผมนาวาโทนาวินสิทธิรัตน์ เป็นผู้บังคับบัญชาของจ่าเอกฤทธิ์ ผมขอแสดงความเสียใจ กับการจากไปของจ่าเอกฤทธิ์ เขาได้สละชีวิตในหน้าที่ อย่างสมศักดิ์ศรีชายชาติทหารทุกประการครับ พวกเราทุกคน เสียใจอย่างสุดซึ้ง และก็ภูมิใจ ที่ได้ทำงานร่วมกับเขาครับ
เขาอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็ก โตขึ้น เขาบอกอยากเป็นรั้วของชาติ
เขาได้ทำนะครับ ทำเต็มที่ อย่างสุดชีวิตของเขาแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะผู้พัน ขอบคุณค่ะ แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ลูกเป็นคนกล้าหาญมาก
เรารู้บ้านมัน เดี๋ยวรอให้มันตายใจอ่ะ แล้วผมจะไปจัดการมันเอง
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ